ก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ อยู่ผมแดนนี่คนหล่อหน้ามนอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เราก็อยู่ในเส้นทาง Solo Grandmaster ในวันที่ 7 นะครับผม Solo Grandmaster ไปใน 30 วันของเราวันนี้เป็นวันที่ 7 แล้วค่อนข้างที่จะเสียเวลาพอสมควรนะครับเพราะวันที่ 7 แล้วเราเพิ่งแค่ Diamond 3 เอง เราไม่พูดพร่ำทำเพลงแล้ว เราไปลุยกันเลย let's go ไปเลยครับเกมแรก โอ้ย มันจะทันไหมวะคนดูก็อย่าลืม กดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้แดนด้วยนะครับคอมเมนต์ด้วยนะว่าแดนจะทำได้ไหมนะครับผม ทำได้บวกหนึ่งทำไม่ได้บวกหนึ่งครับ ก็ง่ายๆก็ไม่ต้องบวกอะไรทั้งนั้นครับ เพราะว่าแดนต้องทำให้ได้แน่นอนแน่นอน แล้วทำไมมันนานเจอห้องโอเคเจอห้องแล้วครับ มาเว้ยมาเว้ยเกมแรกขอประเดิมด้วยแชมป์แล้วกันนะครับผมโอ้แต่ได้ด่านหาดถวันเอ้ยหาดตะวันผมไม่ค่อยชอบเลยครับ เอาตรงผมไม่ค่อยถูกจริตกับด่านหาดตะวันสักเท่าไหร่เลยผม เอาง่ายๆก็ไม่ค่อยชอบขี้หน้ามันสักเท่าไหร่เลยครับ แต่ก็ไม่เป็นไรนะ เราจะทำให้เต็มที่ครับ ทำให้เต็มที่ขี้ให้เต็มกางเกงครับดูกันว่าเราจะไหวหรือเปล่า ต้องไหวหรอวะต้องไหวหรอวะยังไงก็ต้องไหวครับ ต้องไหวเว้ยต้องไหวเว้ยต้องไหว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 เว้ย ลุยเว้ยลุยเว้ย let's go let's go let's go baby let's go baby ไปเว้ย มาแล้วเครื่องบินสู่หาดตะวัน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 
สู้สมรภูมิเอาตัวรอดสู้อย่างมีสไตล์
เราจะโดดสวนสนุกเลยนะครับเราจะลงไปวัดเลยนะครับต้นเกม คือต้นเกมโซโล่มันมี2ชีวิตนะครับเราลงไปวัดได้เลยนะ ถ้าเราแบบได้คิวก็ถือว่ากำไรครับถ้าเราไม่ได้ก็ถือว่าเป็นการ พลาดแล้วก็มาตั้งหลักใหม่ได้ครับ นี่แหละครับโซโล่สิ่งที่ชอบอย่างหนึ่งของโซโล่ครับ ถ้าลงไปเราได้ปืนแบบได้เปรียบขี้โกงขี้โกงหน่อยแล้วก็แบบอาจจะเก็บได้ทั้งเมืองเลยแหละครับ นะ แต่ลงมาได้พาร์ทมากก็ไม่ค่อยขี้โกงสักเท่าไหร่แหละ ยิงยิงหน่อย อีกหน่อยโอ้โหเจ็บมากเลยครับ เจ็บมากเลยเปล่าประชดไม่ได้เจ็บอะไรเลยครับพลาดมากเบาจัดเลย ขนาดต้นเกมมาไม่มีเกาะเลยมั้งนะ ยิงแทบไม่เข้าเหลือจะเชื่อแหมพี่ก็จะใจเย็นกันหน่อย ลงมาก็จะใส่ผมจะตายละ ค่อยคุยกันหน่อยดิวัยรุ่นเฮ้ย มันเดือดกันจังวะ เฮ้ย เฮ้ยเดือดเกินไปปะ เดือดเกินไปปะเราโดนไล่ต้อนอย่างเดียวแล้วนะเกมเนี้ยเรายังไม่ได้สู้เลยครับยังไม่มีโอกาสได้สู้เลย นี่ไง โผล่หัวนิดเดียวโดนไปดิ ไล่ต้อนผมเหรอ ผมก็ไม่ได้จนมุมให้พี่เล่นขนาดนั้นหรอกครับพี่ชาย ผมก็สู้เว้ยถึงยามผมอ่ะ โผล่มาเสี้ยวเดียวผมก็ยิงได้แล้ว ผมมันนักแข่งเก่า แตกไปอีกหนึ่ง ตอนนี้เลือดเราไม่เต็มนะเราขึ้นบ้านก่อนครับ ไอ้นี่น่าจะมียาโอเคสวย กูพลาดอีกแล้ว ไม่เป็นไรคุณหนูไม่เป็นไรไม่เป็นไร พลาดเล็กพลาดน้อย ก็ได้2คิวอ่ะก็โอเคอยู่นะ2คิว โอเคอยู่ครับโอ้โหแต่แม่งมีตัว โดดเต็นท์แล้วกัน เราพลาดว่ะเราพลาดแบบ พลาดจุดเล็กๆน้อยๆครับ เราต้องแก้ไขนะอย่างนี้ ยังมีตัวอีกด้วยโอ้ ไปไหนก็น่าจะมีแต่เท้าแล้วครับตอนนี้ เราก็ต้องเอาชีวิตรอดแบบขั้นสุดเลยล่ะ เราจะผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปได้อย่างไรวะ ต้องผ่านไปให้ได้ครับ ผ่านได้ก็สวย ผ่านไม่ได้ก็ไม่เป็นไร นี่ครับที่ผมบอก คือผมแบบ ไม่ค่อยได้ฝึกฝนด่านนี้สักเท่าไหร่ครับด่านนี้เป็นด่านที่มันเข้ามาในช่วงที่ผมไม่ค่อยได้เล่นเกมแล้วครับ ไม่ใช่ไม่ค่อยเลยคือไม่ได้เล่นเกมนะเป็นด่านที่เข้ามาตอนผมไม่ได้เล่นเกมแล้วผมแบบกลับมาเล่นก็เจอด่านนี้แล้วคือผมแบบ ไม่ค่อยชอบเลยครับแบบ มันเดินเกมยากนะสำหรับผมนะเพราะผมด้วยความที่ไม่คุ้นชินด้วยแหละ มันก็เลยยากไปหมดเลยครับตอนนี้ เอาเป็นว่าก็จะเดินเกมได้เท่าที่จะทำได้แล้วกันนะครับ มีแค่นี้จะเอาแค่ไหนนะครับมีแค่ใจจะเอาอะไรอีกครับรู้เรื่องแล้วครับหวานเจี๊ยบ หวานเจี๊ยบแล้วหวานเจี๊ยบแล้วหวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบ เอาโดนนี้แล้วกันน่าจะมีประโยชน์มากกว่า ตอนนี้เราไม่มีกระเป๋านะครับผมต้องการกระเป๋าแบรนด์เนมสักชิ้นเราจะลงไปวงฟ้าเลยคือเราไม่ต้องกลัวครับ ลงไปงัดเลย ตุยเป็นตุยครับ ตายเป็นตายก้อนจีพร้อมจะตายแล้วอูดอูดอีดอีดอาดาดแอดแอด ลุยเลยเว้ยลุยเลยเว้ยคนดู เราตีได้เราก็รวยอ่ะ
Triple kill.
ฮะ กูแตกแล้วเหรอ กูแตกแล้วเหรอ ฮะ โอ้โห บวก 4ว่ะเกมนี้ เยี่ยมจริงๆเลย ไม่เอาอะไรละชีวิต โอ้โห ไม่เอาอะไรจริงๆเลย ชีวิต ชีวิตไม่เอาอะไรแล้ว บวก 4 โอ้โห โคตรไก่เลยว่ะไอ้แดน ไอ้แดนมันทำอะไรวะคนดู ท้อแล้วนะเว้ย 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 ไม่เป็นไรเว้ย ไหวไหวไหวเกมนี้แดนชำระบาป แดนชำระบาปมีด่านเซียนผมเลยครับลุ้นแชมป์เต็มตัวแน่นอน บอกเลยยังไงก็ลุ้นแชมป์ แชมป์อะไรแชมป์มะม่วงหรือเปล่าไม่ครับ ยังไงก็ลุ้นแชมป์เต็มตัวครับเกมนี้ เพราะว่าด่านชำระแบบแห่แดนชำระบาปแห่ถูกแล้วครับ เป็นด่านเซียนด่านโปรดปรานของผมเลย
สู้สมรภูมิเอาตัวรอดสู้อย่างมีสไตล์
เราก็จะโดดบราซิเลียเลยครับ สมัยผมแข่งเป็นนักแข่งเก่านะครับ ผมกับทีมก็พากันโดดบราซิเลียนะครับ ก็เหมือนเดิมครับ บราซิเลียก็เป็นเมืองที่ เข้าออกได้ง่ายครับ แต่ คุมยากเหมือนเดิมครับ แต่ถ้าคุมเป็นคุมดีๆ มันก็ เข้ายากนะ เพราะว่าแบบฝั่งนี้มันก็เป็นน้ำครับ เราแบบมาคุมตรงนี้เราก็ทำให้เมืองแบบทีมที่ลงฝั่งนี้เราก็เข้ายากครับ แต่ทุกวันนี้ผมก็ไม่รู้นะว่าการเดินเกมมันก็ยังเหมือนเดิมไหมนะครับ ผมก็ไม่ได้ติดตามการแข่งโปรลีกแล้วครับ แต่ว่าสมัยก่อนก็ เดือดครับ มันไม่มีชุบไง สมัยผมแข่งแต่ก่อนนะมันไม่มีชุบเหมือนทุกวันนี้ครับ ทุกวันนี้มันมีชุบนะ ก็ให้ทีมที่แบบไล่คิวมันก็ โหดเหี้ยมเกินไปแล้วครับ ได้ลูกซอง2 เม็ดว่ะ ซอง2 เม็ดเป็นอีกหนึ่งปืนที่แต่ก่อนผมชอบครับ แต่ทุกวันนี้ไม่ชอบแล้ว ควงไม่เร็วเหมือนแต่เก่าครับ ไม่ใช่ปืนแบบควงไม่เร็วเหมือนแต่ก่อนนะ คือผมนี่แหละควงไม่เร็วเองครับ แต่ก่อนแบบ ยิงควงเปิ้งป้างเปิ้งป้างไง แต่ก่อนผมเล่นพิ้วไงแต่ทุกวันนี้ไม่พิ้วแล้วครับ แบบ เด๋อด่าครับ เด๋อเด๋อเล่นช้าๆครับ เล่นไม่โหด แตกมาดิแต่ก็2 เม็ดแตกนะ แต่ก็เอาเรื่องนะครับ เด๋อด่าแล้วไง2 เม็ดร่วงแล้วกัน รู้เรื่อง ไหนๆก็ไหนๆแล้วซอง2เม็ดแล้วกันขอลองหน่อยดิ เมื่อกี้เจอทอก้อนนะขออนุญาตไม่จับ ขออนุญาตจับซอง2เม็ดแล้วกันนะครับ สมัยผมแข่งแต่ก่อนนี่ซอง2เม็ดโอ้โหโคตรยอดนิยม เล่นกันแบบละนาวอ่ะ เล่นกันบานนะครับ เล่นกันลืมอ่ะ หากันให้ควัก แต่ว่าถ้าปืนโปรดผมจริงๆก็ซองอัพ3นะครับ โหดมาก ผมเล่นโหดมากครับซองอัพ3บอกเลย หาตัวจับยากครับผมได้จับซองอัพ3อะ เล่นงานผมยากเลยอะ แบบลุม4ลุม5ก็เอาผมลงยากเลยอะครับ อันนี้ไม่ได้โม้นะ พูดจริงผมแบบ เคยเก็บ4ด้วย เก็บ4สมัยคัดแข่งอะครับอย่างโหดตอนนั้นผมเกิดเลย
Double kill.
แตก ขวาก็มีประเด็นว่ะคนดู เคลียร์ขวาก่อนดิ แตก
Triple kill.
จอบหลอย แอบมองเธออยู่นะจ๊ะแต่เธอไม่รู้บ้างเลย เฮ้อแอบมองเธออยู่นะ3อีลิมครับเกมนี้ เอาเป็นว่าซองควงยาวๆเลยแล้วกันเกมนี้นะ ไหนๆก็มาถึงจุดนี้แล้ว เอาซูดเอาซูดซองควงเอาซูด จมูกสั้นเป็นคมเส้นผมทำให้ไหลกระเป๋าคอกใคร ดูไว้จำไว้ให้ดี อาจจะลงมาเก็บศพเดิมนะพวกนี้นะ แล้วก็ไปย้ำได้ครับ ย้ำแค้นนะ ย้ำให้มันรู้จัก นี่ไงผมบอกแล้วมันมาเก็บศพเดิม
Quadra kill.
ไอแดนนี่มันอ่านเกมเฉียบคมเกินแบบ โคตรโหดอ่ะ อ่านเกมคมเกินไปปะ อย่างนี้เป็นนักแข่งได้เลยนะเนี่ยอ่านเกมคมอย่างเงี้ย มันเกินปุยมุยเกินปุยมุย เกินปุ้มปุ้ยเกินปุ้มปุ้ย มันจะลงมาเก็บศพเดิมอีกนะเราไปย้ำแค้นได้อีกครับ รอดู โอเคไม่มาแล้วรอบนี้ มันก็น่าจะเป็นนะครับตัวที่แบบพวกลงมาเก็บศพเดิมคือมันเสียดายของเสียดายของถ้ามันยิงได้ครับผมก็เป็นนะ แต่ถ้าพวกที่แบบ ตายแล้วแบบไม่ลงมาเก็บศพเดิมพวกมันคือพวกที่แบบบรรลุธรรมแล้วครับผมเอ้ย กับระเบิดใครวะ ใช่ครับมันพวกที่บรรลุธรรมแบบ เดี๋ยวกูไม่ตายเดี๋ยวกูก็หาใหม่ได้อะไรอย่างเงี้ยเป็นพวกประเภทนั้นไปครับแต่พวก นั้นก็เป็นพวกเสียดายของครับอย่างที่บอก มันมีหลายประเภทครับ อยู่ที่เราเลือกว่าเราจะเลือกเส้นทางไหน ว่าเราจะเลือกเส้นทางหิวของ หรือเส้นทางเอาชีวิตรอดก็ว่ากันไป ไม่พูดไม่พร่ำไม่ทำไม่เพลง รู้เรื่องหวานเจี๊ยบ โอเค มีตัว เอาโคลาโน่แล้วกันนะครับ เราจะไปเปิดตู้นะครับ เราไม่สนใจใครแล้วตอนนี้เราไปเปิดตู้เราเน้นเอารวยละ เน้นเอารวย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  ฉันรวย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  เน้นรวยไว้ก่อนนะฮะเกมนี้ พอเรารวยเราก็เล่นง่ายครับ เล่นง่ายเล่นสบายกันเลยทีเดียวเชียว ไปเอาเกาะสีกันเว้ย แดนนี่มาแล้วโว้ยมาแล้ววา แดนนี่มาแล้วโว้ยมาแล้ววา ปึ๊บ ปลดล็อก มาแล้วจู้ โดนมาจากไหนอีก โดนมาจากไหนอีก มีตัวครับ มีตัว ตัวเก็บ airdrop นะ นี่เราไม่ชาร์จเลย เราไม่สนหน้าอินหน้าพรมแล้ว ไม่ใช่ airdrop มันเป็น ที่บูชายัญ เรามาขี่ survey ก่อนนะครับ เราไม่ต้องลงไปผูผาม ไม่ต้องไปผีผามมากนักนะครับ เรามาแค่มาแบบขี่ survey ก็พอละ ไม่มีครับ มันมีอยู่แต่แบบหาไม่เจอ ตอนนี้ยังหาตัวไม่เจอ มันก็ไม่เปิดเราด้วย มันไม่เปิดก็ไม่เป็นไรครับ มันไม่เปิด มันไม่เปิดเราก็ปล่อยมันไปแล้วเราเจอคนข้างหน้าแล้วเนี่ย แต่ข้างหน้านี่ได้เปิดกันแน่ โอ้โห กูแตก MP โอ้ย วันนี้ไม่ใช่วันของผมว่ะคนดู